สบายดีครับ วันนี้จะมา รีวิวว่ามาแนะนำนะครับที่ล็อกสแลนนะครับ ที่ล็อกสแลนสั่งจาก Lazada นะครับ อันหนึ่งตกไม่ถึง อันละบาทนะครับ สองร้อย สองร้อยชิ้นนะครับร้อยกว่าบาทครับ ค่าส่งอีกยี่สิบบาท ยี่สิบหรือสามสิบบาทนี่นะครับ นี่ครับ มันก็จะล็อกอย่างนี้ ครับ ไปยึดกับสแลนนะครับ แล้วก็มีหู ให้เราไปยึดกับอะไรก็ได้ครับจับลวดจับอะไรก็ได้ นะครับ ประมาณนี้ ผมเอามาใช้ กับแปลงปลูก ผักนะครับ แปลงปลูกผักสลัด ผักกินสวนครัวนี่นะครับนี่ครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ ที่จะเอ้ยที่อาจจะทำมานานแล้วครับ แต่ผมเพิ่งเห็นครับ อันนี้ติดไป ใช้เคปล่าล็อกเอาครับ <laughs> ติดตายครับ แล้วก็ไปเห็นใน Lazada นะครับ ก็เลยสั่งมานะครับ เหตุผลที่ต้องมาติดสแลนแบบ มูฟได้นี่ก็คือผักสลัดบางอันนะครับ มันต้องการแดดบางอันมันก็ต้องไม่ต้องการแดด นะครับ ต้องการแดดน้อยๆ นะครับ วันไหนที่มันไม่มีแดดเราก็เปิดได้ครับ ปรับได้ เปิดปิดได้ ดึงดึงเข้าดึงออกได้ครับ ผักชนิดไหนต้องการแดดไม่ต้องการแดดก็ไปดูเอานะครับ เพราะว่าผมก็ไม่มีความรู้มากหรอกครับ ก็ดูใน YouTube เอาครับ <laughs> นี่ก็ทำแปลงปลูกผักนะครับ ยกพื้นนะครับ ผักบุ้งผักสลัดอะไรนะครับ แล้วก็ใช้ระบบ อ่าเป็นดินนะครับ ใช้ดินอันนี้ ครับเราจะรีวิวให้ดูครับว่าทำยังไงงบประมาณเท่าไหร่กับโรงปลูกผักนี่ครับ ขบวนก็เป็นพลาสติก อ่ะมาว่าเรื่องไอ้ไอ้ที่ล็อกสแลนนะครับนะครับ สุดยอดเลย แต่แนะนำนะครับ ผมไปเจอที่ดูโฮมมันอันใหญ่กว่านี้ วัสดุเกรดดีกว่านี้นะครับ ตกอันละประมาณบาทห้าสิบหรือเปล่า ครับที่ดูโฮมนะครับ ไปเจอ ดีกว่านี้ วัสดุแข็งแรงกว่านี้ครับ แล้วก็ไอตัวน้ำน้ำเนี่ยล็อกได้ดีกว่านี้ <laughs> อันนี้ของถูกครับ ไม่ถึงไม่ถึงบาทครับสองร้อยตัว ครับเนี่ยครับ เวลาเรากางแล้วเราอยากจะ นั่นมาเราก็ดึงนะครับ เห็นไหม มันก็จะเลื่อนได้ครับนี่เห็นไหม ครับทำตึงๆก็นะครับ ท่าดี แม่ โชคดีนะครับ ยังมีอายุ ได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เขาพัฒนาทางด้านเกษตร <laughs> หรืออาจจะมีมานานแล้วผมก็เพิ่งเจอนะครับ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ ครับ แนะนำเอาไปทำ กลาง ร่มให้บ่อตกปลาไอ้บ่อปลาก็ได้นะครับบ่อเลี้ยงปลาเพื่อไม่ให้มันเกิดตะไคร่น้ำหรือมันร้อนนะครับ พอมันตอนเย็นเราก็ดึงออก กลางแจ้ง ก็ท่าเลยหรือกันใบไม้ร่วงก็ได้ครับ ใส่บ่อปลาเข้าท่านะผมว่า มันไม่ขวางหูขวางตาดี หรือเอามาทำโรงรถก็ได้นะครับ ดึงเข้าดึงออกโอ้ทำอะไรหลายอย่าง มันเข้าท่าดีนะมัน มันมูฟได้ครับสแลน ปกติตอนแรกว่าจะซื้อเอาเคปล่านะครับทำเป็นล็อกเป็นห่วงๆนะครับ เวลามันมูฟมันไม่น่าจะเบิร์กเท่าไหร่แล้วไอ้ตัวที่ล็อกนะครับมันก็เป็นเชือกเล็กๆใช่ไหมพลาสติกเล็กมันสามารถขาดได้ฉีกขาดได้ อันนี้เข้าท่านะครับอันนี้เข้าท่าเอา นี่ ครับกดรีโมทปุ๊บมันก็จะเลื่อนครับเก็บได้ครับนะครับ อ่า แล้วก็ ดันๆมันหน่อยครับดันๆมันหน่อยใช้ได้ใช้ได้ เออแนะนำแนะนำครับผม ประมาณนี้ครับ ไปซื้อมาใส่เบิ้งแล้วครับเขาท่าดี โอเคครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ